สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้เราจะมาอ่านภาพรวมของชาวพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอ่านดวงขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะ เป็นกำลังใจมากๆขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าเป็นการอ่านในภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้นส่วนจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะว่าจะสอดรับกับดาวที่จรในขณะนี้หรือเปล่า ถ้าพื้นดวงเดิมของคุณดีเวลาที่ดาวจรมาดีก็ดี แต่ถ้าพื้นดวงเดิมไม่ดีเวลาดาวจรมาดีคุณก็อาจจะรู้สึกว่าดีน้อย หรือรู้สึกไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่เนาะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาจนถึง สิบสี่ มิถุนาแต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลัคน์อยู่ที่พฤษภจะดูได้ตรงกว่านะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องถือว่าเป็นปีแห่งการเติบโต เป็นปีแห่งความสำเร็จ เป็นปีที่พฤษภจะพ้นจากเงามืดที่ฉุดดึงฉุดรั้งชีวิตคุณอยู่ เหมือนจะดีแต่ดีไม่จริงนะ ไปไม่สุดสักทีนึงจะทำอะไรอาจจะมีอะไรติดติดขัดขัดตลอด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็น เป็นปีที่คุณจะได้วางรากฐานให้ชีวิตนะ สร้างตัวสร้างฐานะให้เติบโตต่อไปได้ เรียกว่าเจอแสงสว่างของชีวิตแบบเต็มๆสักที ในเรื่องของการงาน ดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะจรอยู่ในภพการงาน เรื่องงานของคุณก็ดีตั้งแต่ต้นปีเลยนะ ไม่มีอะไรน่าห่วง อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความสำเร็จผู้ใหญ่สนับสนุน เพราะฉะนั้นลุยเรื่องงานให้เต็ม คุณที่คิดจะทำอะไรลงมือทำเลยนะ อย่ามัวแต่ชักช้าอยู่นะ ลงมือทำก่อนเลย เจอปัญหาแล้วค่อยแก้ วันที่ สามสิบ มีนา ราหูเจ้าเรือนการงาน จรเข้าภพวินาศ เรือนอังคารคู่ธาตุลม อังคารในราศีเมษเรียกดาวยงยศนะ จะให้คุณในด้านชื่อเสียงเกียรติยศบารมี เพราะฉะนั้นเรื่องงานของคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาโดยที่คุณก็ไม่คาดคิด งานจะสร้างชื่อเสียงทำให้คุณเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ งานที่อยู่เบื้องหลัง งานออนไลน์ งานที่ทำจากทางไกล งานที่ปรึกษา อย่างน้อยเนี่ยจะทำให้ในแวดวงของคุณสังคมคุณก็จะยอมรับคุณนะ หรือว่าชื่อเสียงคุณจะรู้จักไปในวงกว้างขึ้น วันที่ แปด เมษายนดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะจะจรเป็นเกษตรในภพราภะ มั่นคงเข้มแข็งมากนะ เริ่มต้นช่วงเวลาที่คุณจะพบความสำเร็จ สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ สมหวังในกิจการงานที่ทำมีความเจริญรุ่งเรือง คุณจะมีโชคในด้านการงาน มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต มีงานเข้ามามากนะ เรียกว่ามีงานทำไม่ขาดมือเลย และจะมีโชคลาภจากผลของงานนั้น จะได้จับเงินก้อนใหญ่ก็ในปีนี้แหละพฤษภ คุณที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสดีในการขยับขยายธุรกิจการงาน ยิ่งไปต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศยิ่งดีมาก เป็นปีที่คุณจะทำผลกำไรได้มากนะ ผลประกอบการออกมาดีทีเดียว คุณที่ทำงานประจำ ผู้ใหญ่สนับสนุนการงานมีความก้าวหน้า มีการพัฒนา ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีโอกาสดีๆรอคุณอยู่ ใครที่ลุ้นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ มีโอกาสได้ได้ลุ้น นอกจากจะมีงานประจำแล้ว คุณยังสามารถที่จะมีอาชีพเสริมได้อีก เพราะฉะนั้นพฤษภท่านไหนที่คุณมองหาว่าจะทำอะไรเพิ่มเนี่ย คุณลงมือทำได้เลยนะ ปีนี้เป็นโอกาสดี ลาภะเป็นเกษตร เขาบอกว่าจะได้ลาภผลที่ควรจะเป็นของคุณคืน เพราะฉะนั้นใครที่มีลูกหนี้ มีเงินคงค้างเก่าๆที่ยังไม่ได้รับการชำระ ลองทวงถามดู มีโอกาสที่จะได้คืน อย่างน้อยๆเนี่ยเอ่ยปากดีกว่าไม่เอ่ย คือไม่เอ่ยเนี่ยคุณไม่ได้อยู่แล้ว ถูกไหม แต่ถ้าคุณเอ่ยปากยังมีโอกาสได้คืนนะ เพราะฉะนั้นลองดู กลางปีดาวมฤตยูจะจรเข้าทับลัคชาวพฤษภ เป็นโอกาสที่คุณจะหาความรู้นะ เหมาะในการหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตัวเอง พัฒนาศักยภาพของตัวคุณเอง สนใจในเรื่องของการค้นคว้าอะไรใหม่ๆ เรียนรู้ในสิ่งที่คุณยังไม่รู้นะหรือบางคนอาจจะสนใจทางด้านโหราศาสตร์ไปเลยก็ได้ มฤตยูเขาจะเป็นดาวสองขั้วสองข้าง คือขั้วหนึ่งคุณก็ทันสมัยไฮเทคสนใจอะไรที่ไฮเทคโนโลยีไปเลย กับอีกขั้วหนึ่งก็จะโบราณไปเลย สนใจในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับในเรื่องของโหราศาสตร์ไปเลย อยู่ที่ว่าคุณจะชอบแบบไหนนะ คุณที่หางานอยู่มีโอกาสได้งานสูงมาก เพราะฉะนั้นรีบเลย ในเรื่องของการเงิน ต้นปีเรื่องงานยังทำเงินให้คุณได้แน่ๆนะ ผลประโยชน์ความสำเร็จมาจากความสามารถของคุณล้วนๆ วันที่ แปด เมษายนดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะจะจรเป็นเกษตรในภพลาภะ เข้มแข็งมาก ดีมาก ดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปี พฤษภจะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน เรียกว่าจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีลาภผลเข้ามาไม่ขาด หาเงินได้มาก หาเงินได้เยอะมีโอกาสได้เงินก้อน มีความสำเร็จ มีความมั่นคงในเรื่องการเงิน สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา โอ้โห ดีมากจริงนะ คุณที่พื้นฐานดวงมาดีๆนะ ถึงขั้นที่จะร่ำรวยตั้งเนื้อตั้งตัวได้เลย ดูง่ายๆ ดูคร่าวๆ ดูตนุรักษ์ของคุณเข้มแข็งหรือเปล่านะ ไปอยู่ในเรือนภพไหน คือขอไม่อยู่ในอริมรณะไม่อยู่ในอริมรณะวินาศไว้ก่อนนะ แล้วก็ดูพฤหัสเดิมของคุณเข้มแข็งไหม ดาวมีตำแหน่งไหม อยู่ในเรือนภพดีหรือไม่ดี คือไม่อยู่ในอริมรณะวินาศไว้ก่อนนะ ถ้าตนุรักษ์เข้มแข็ง พฤหัสเข้มแข็ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นปีที่ดีมากๆของคุณนะ เรื่องโชคลาภก็ดีมาก มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา มีเกณฑ์ที่จะได้มรดกได้หลักทรัพย์นะ เป็นปีที่คุณจะมีทรัพย์สินเพิ่ม ช่วงที่ต้องระวังเรื่องเงิน สี่ เมษายนถึง หก พฤษภา เพราะว่าดาวการเงินจะจรเข้าภพวินาศ ตอนนั้นก็อาจจะมีรายจ่ายจุกจิกกวนใจสัพเพไร้สาระเข้ามานะ ยี่สิบสาม ตุลาถึง แปด พฤศจิกา ดาวการเงินจะจรเข้าภพอริ ก็อาจจะติดขัดในเรื่องของการเงินการทองบ้าง หรือว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินสำหรับบางท่านนะ ทีนี้ดาวจะเสียมากหรือน้อยเนี่ย เดี๋ยวเราไปว่ากันใน รายละเอียดในคลิปรายเดือนค่อยไปคุยกันตรงนั้นนะ แต่สรุปแล้วภาพรวมปีนี้การเงินของคุณดีมากนะ ในเรื่องของความรัก ต้องบอกว่าพฤษภดีแทบทุกเรื่องเลย ดีทุกเรื่องแหละไม่แทบนะ ในเรื่องของความรักคุณจะได้เจอคนดีคนที่ศีลเสมอกัน เป็นผู้ใหญ่หรือมีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่ มีความสุขุมนะ เป็นต่างชาติต่างภาษาได้ จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนเป็นที่ปรึกษาให้กำลังใจกัน หากคุณเคยมีปัญหามา ปัญหาจะคลี่คลายเข้าใจกันมากขึ้น คุณจะใช้เหตุผลต่อกันมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก พฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย พฤหัสเป็นเกษตรในภพลาภะ เสาร์เป็นเกษตรในภพสุภะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความก้าวหน้าความสำเร็จทั้งนั้นเลยนะ คุณอาจจะเหนื่อยบ้าง เครียดบ้างตามอำนาจของเสาร์ หรือว่าเสาร์มีตัวเป็นตัวถ่วงความสำเร็จของคุณ คือจะช้าหน่อย ความสำเร็จของคุณอาจต้องใช้เวลา เพราะว่าเสาร์เขาเป็นดาวช้า แต่สำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ควรจะเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งของชาวพฤษภเลยนะ นี่คือภาพรวมของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ชาวพฤษภมีความสุขมากๆตลอดทั้งปีเลย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณทุกการติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า